คุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงแล้วก็คุณสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ด้วยครับ
มาตามกันต่อในยกที่3นะครับในช่วงพักยกไปนี่ทางทีมงานนะครับของสายเลือดก็บอกว่าให้ขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับในขณะที่คลาสสิกนั้นโอ้ทีมงานบอกให้เบียดติดๆเลยโอ้มาแล้วครับแข้งขวา เรียกว่าจังหวะการยืนมวยนะสวยอยู่แล้วนะครับทางด้านของสายเลือดแต่ประหยัดอาวุธไปนิดครับ
อ้าวสายเลือดแดงน้ำเงินคลาสสิก มาลูกทีมเนี่ยที่สร้างความรำคาญให้กับทางสายเลือดกาดดีนะครับเอาซ้ายมาโต้เตะขามา ต้องขยันออกอาวุธนะไม่ออกอาวุธนี่กรรมการไม่ออกแต้มนะ
โอ้โหมีหมัดนำไปแล้วนะครับชวนทะเลาะแล้วครับตอนนี้ทางด้านของคลาสสิกไม่สนครับดูสายเลือดนี่ก็ คุมเกมนะครับเรียกว่าจะตานี่จ้องเขม็งเหมือนกันขยับหลอกออกแข้งขวาโอ้โหลูกนี้นี่สวยงามครับเรียกว่าขวาล้วนๆเนื้อเนื้อเลยครับ
อ้าวเตะสถานสวงไปเลยว่างั้นเถอะ นะฝ่ายแดง คลาส ฝ่ายแดงสายเลือดนะครับน้ำเงินคลาสสิก สายเลือดสั้นกว่านิดนึงคลาสสิกเข้าอีกเข้าไปเรื่อยเอาเตะติด สายเลือดเอาขยับขยับเอาเตะมาติด เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับพยายามหายใจไปใกล้ๆเรื่อยเอาเจาะยางทีนึง เอาคลาสสิกเอา ถีบไปถีบนำเอาขวาติดอีกเหมือนกัน
เหลี่ยมเชิงดูว่าจะเป็นรองนะครับทางด้านของคลาสสิกแต่ว่าความแข็งแรงอาวุธมวยความหนักหน่วงเนี่ยดูจะได้เปรียบแล้วก็พยายามจะเบียดเข้าไปหาดูสายเลือดขยับหลอกล่อนะครับโอ้โหคลาสสิกเองก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนะครับพยายามเดินก็จริงนะครับ
เอาขยับโยกโยกก็หลุดมาสายเลือด เอาเตะเตะเอาเตะบางลงดันประตูไปทีหนึ่งนี่ เอาคลาสสิกขยับมาสายเลือดเตะติดเข้าใกล้ไปเข้าใกล้ไปเอา คลาสสิกจับจับเอาคืนเอาคืนเอาเตะโอ้โห กวาดลานไปทีนะครับเตะหน้าขาล้มไป
พอเกี่ยวได้นี่เตะล่างเลยนะครับตัดล่างเลยยังคงเบียดเข้าหานะครับตั้งแต่ยกที่1เลยนะครับทางด้านของคลาสสิกมาดูว่าสายเลือดยกนี้โอ้โหขยับหลอกแล้วก็ฟันศอกเลยครับคลาสสิกแต่ว่าไม่ตกใจเหมือนกันนะครับทางด้านของสายเลือดเอาแล้วครับออกหมัดเป็นชุดๆสวยครับชุดนี้
อ้าวแดงสายเลือดนะครับน้ำเงินคลาสสิกโอ้โหเตะสวย เตะนี่ให้ รองผู้บังคับการชลบุรีดูเลยหมดยกก่อนครับ
เลยครับ
อ้าว มาคู่เอกวันนี้นะครับไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายไดฟิลีนนะครับบรรเทาอาการปวดและก็ข้ออักเสบนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อด้วยนะรางวัลรับไปก่อนนะครับคู่ละ 2,000 บาทในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับ
ยกนี้ออกมาเดินบ้างแล้วนะครับทางด้านของสายเลือดชวนทะเลาะบ้างแล้วครับตอนนี้แต่ว่าโอ้ดูคลาสสิกวงไหนนี่ไล่แขนกดแขนนะครับแล้วก็แทงสวยๆเหมือนกันโอ้มีศอกอันตรายนะครับศอกนี่น่ากลัวเลยแต่ว่าสายเลือดไม่สนแล้วครับตอนนี้พยายามจะเปิดเกมมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็มีหมัดโอ้ดูครับโดนบวกตลอด
เกี่ยวได้ครับคืนเอาเกี่ยวมีหมัดจิ้มมาครับแข้งขวาไปครับ มาดูครับว่ารุ่นน้องเดินได้แล้วจะเป็นยังไงครับสายเลือด แต่ดูแม่จังหวะเข้าในนี่มีไล่แขนไล่ขาด้วยครับคลาสสิกกรรมการแยกครับ
อ้าวสายเลือดแดงนะครับน้ำเงินคลาสสิก คลาสสิกโมโหแล้วนาย เด้งมาเด้งไหมเด้งมากลางขายังตีไม่ถนัดกรรมการชุมพลแกะแยก
ครับเรียกว่าวงในนี่ดูแล้วทางด้านของสายเลือดก็พยายามจะกดแขนไล่แขนดีนะครับมาดูนะครับว่าจะขวางอยู่ไม่อยู่โอ้โหพอจับได้หิ้วได้ชุดนี้นะครับทางด้านของคลาสสิกแข็งแรงจริงๆครับเอาละครับพยายามจะเด้งตีแต่ว่าทำไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
จับเมื่อสักครู่นี้น่ากลัวเลยนะครับคลาสสิกนี่ครับ โอ้โหอ้าวไล่แขนสู้ได้ไหมครับพละกำลัง แล้วเดินไม่ให้น้องนี่ได้จังหวะใช้ลูกถีบเหมือนยอดคุณพ่อเลยครับ
อ้าวเดินตลอดน้ำเงินคลาสสิก ฝ่ายแดงสายเลือดแม่ไม่มีช่องไฟให้เตะเลยอ่ะคลาสสิกแกบู๊เลยนะครับยกนี้ยกสี่กรรมการชุมพลแกะแยกอ้าว
โอ้โห
ลุยคลาสสิกลุยอีก
เบียดกันไปแล้วพอทีต่อทีเนี่ยดูว่าแข็งแรงนะครับความแข็งแรงนี่อยู่กับคลาสสิกวงในนี่พยายามจะใช้เหลี่ยมสู้นะครับทางด้านของสายเลือดแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดแข้งนี่คอยดักออกสวยๆเหมือนกันแต่พอโดนเบียดเข้าไปนี่ถอยอีกแล้วครับ
ต้องมีอาวุธลับแล้วนะครับอาวุธลับต้องมาครับสายเลือดถ้าไม่มีอาวุธลับนี่แม่ไปชิงแลกแข้งคลาสสิกเนี่ยครับบังได้หมดเห็นหมดเลยครับ แล้วเข้าในโอ้โหดูจับครับเอาแข้งมาครับดึงหลบไม่โดนอีกแล้วครับ
อ้าวสายเลือดแดงนะครับมายุคนี้คลาสสิกโชว์เลยอ่ะปล้ำอย่างเดียวเลยนะครับพุ่มพันม่วงนะครับคลาสสิกพุ่มพันม่วง นี่อ้าวมาหาเรื่องอย่างเดียวนะครับ บูอย่างเดียวอ้าว สายเลือดยังเตะไม่ออกเอาเตะก็ติดอีกคลาสสิกย่อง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 เข้าไป
เรียกว่าคลาสสิกนี่พยายามเบียดตลอดนะครับทำให้สายเลือดนั้นออกอาวุธ
ตลอดเลยทีเดียวในเรื่องของแอนตาซินนะครับแล้วก็คุณสุนาบุญคุณศักดิ์ด้วยครับ
โอ้โหยกสุดท้ายครับนี่ครับไม่เปิดโอกาสให้สายเลือดนี่ได้ออกอาวุธเลยครับ พอเป้งยกสุดท้ายคลาสสิกแกเข้าขึ้นคอล็อกไว้ก่อนครับเพราะว่ารู้แหละครับว่า สายเลือดวงในนี่ อาจจะเป็นรองครับดูครับ ไม่อยู่ห่างครับ กรรมการชุมพลจ้องนะครับถ้าออกอาวุธไม่ได้กรรมการต้องแยกงัดออกมาครับ
อ้าว แดงสายเลือดนะครับน้ำเงินคลาสสิก คู่นี้ต่อยกันในพิกัดน้ำหนัก114มาดูไม่บูแล้วอ่ะเพราะยก4ดูแล้วชัดเจนว่างั้นเถอะ นะคลาสสิก ก็คือคอยบังคอยโต้ยก4ลุยอย่างเดียว2กับ3ลุยมานะครับยกนี้ตั้งรับแล้วนะครับ
ต้องมา
คลาสสิก
ดูนะครับว่าเหลืออีกเกือบ2นาทีครับ สายเลือด ไฟเตอร์มวยไทยครับจะมีอาวุธเด็ดอะไรไหมครับพยายามจะงัดศอก แต่ว่ามันยังไม่ได้เหลี่ยมครับ จังหวะงัดมันยังไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
นี่เลยครับวันนี้ก็เป็นการมวยในศึกเพชรยินดีนะครับ ที่เวทีชั่วคราวนะครับลานกีฬาอบจ.บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องทวี24ให้ท่านได้ชมมวย สนุกมวยมันๆกันตลอดเลยทีเดียวแล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่นะครับสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเลยทีเดียวนี่เลยครับในนามของเพชรยินดีด้วยมาดูคู่นี้ฝ่ายแดงก็คือสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินคลาสสิกพุ่มพันธ์ม่วง
ครับจบคู่นี้ก็ติดตามคู่เอกกันนะครับ ใครตีใครครับฟุกน้อยศิษย์หลวงตาครับวันนี้เจอกับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ คู่ต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถติดตามหลังเกมได้ครับในแฟนเพจของมวยเด็ด789แล้วก็แฟนเพจของเพชรยินดีมวยไทยครับ ตอน
นี่แหละครับคู่เอกวันนี้ก็ก่อนการชกก็รับไปแล้ว 2,000 นะครับจากไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงที่ ในเรื่องของเด็กไทยแล้วก็เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับจะเตะกันคอคอรสอกลับจระเข้ฟาดหางรับอีก 30,000 ด้วยแล้วก็คู่เอกนะครับแต่ละสัปดาห์นะครับที่ลานกีฬาอบจ.บุรีรัมย์เนี่ยรับอีก 2,000 บาทเมื่อสักครู่ก็มอบไปแล้วนะครับระหว่างฟลุกน้อยกับมงคลเพชรครับ
เรียกว่าพยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับทางด้านของสายเลือด พยายามจะเดินเข้าไปต่อยหมัดโอ้แต่ว่าทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับตอนนี้เพราะว่าคลาสสิกนี่รัดกุมเหลือเกินนะครับสวมหมวกกันน็อกแน่นนะครับขยับหลอกล่อแล้วก็มีลูกถีบนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
รอสักครู่เดียวนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ชุมพลอินตายศ รับจากธงชัยทองเสวกก่อน แล้วก็ไปที่พงษ์พัฒน์ว่องไว แล้วก็ไปที่วิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินคลาสสิกนะครับพุ่มพันธ์ม่วงเป็นฝ่ายชนะสายเลือดไทย ไฟเตอร์มวยไทยไป